ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเสาร์วันที่ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ นั่นแหละช่วงนี้ก็ช่วงกรรมฐาน นะมันมีกฎระเบียบ เราก็รักษากฎระเบียบ นะคือรักษากรรมฐาน กรรมฐานก็คือรักษาใจเจ้าของนั่นแหละ ฝึกใจเจ้าของ การงานของจิตใจ อาศัยอุบายอาศัย สิ่งกระตุ้น คือตั้งกฎมา บังคับ ที่ว่าบังคับก็บังคับนั่นแหละบังคับกิเลสนั่นแหละ กิเลสมันหลายกิเลสมันหนาก็บังคับให้มัน เบาบางลงแน่ให้มันหนาหลาย ปล่อยวางแน่ ยึดมั่นถือมั่นหลายนะเลยอาศัย กฎอาศัยระเบียบ อาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมา ช่วยกระตุ้น นะ อบรมจิตใจเจ้าของ เนี่ยอย่าปะอย่าเว้าอย่าคุยอย่านินทาเดี๋ยว มันมีคำเว้าเก็บปะไว้แน่เอาไว้กินข้าว เก็บปากไว้กินข้าวดีกว่าเอาไว้ด่าคนเห็นไหม เก็บปากไว้สวดมนต์ดีกว่าบ่นให้คนรำคาญนะ เอา ปะไว้ในเหตุในสิ่งที่เป็นประโยชน์คำเว้าคำจา เอามาเว้าเนี่ยมันดี เอามาเนี่ยเอามาคือว่าเอามาเฮ็ดบุญก็ได้คำเว้าคำจา เอามาเว้าให้โทษเจ้าของก็ได้ เว้าทิ่มแทงผู้นั้นผู้นี้ก็ได้คือกัน นั้นนั่นแหละมันมันอยู่ที่มุมมองนู่นนี่ปัญญา ใช้วาจาให้เกิดประโยชน์เพิ่นก็ว่าเป็นสัมมาวาจานั่นล่ะ มันก็เป็นทางมรรคเนาะ รู้จักใช้คำเว้าให้เกิดประโยชน์ แม้นเขามาด่าก็ด่าขึ้นอันนี้ก็ใช้ทำร้ายกันเนี่ยเนี่ย เราก็ต้องศึกษาธรรมชาติกิเลสนั่นแหละ เพื่อสิมาเว้าให้เราบ่พอใจก็ย่าดอก มันกิเลสเขา นี่แหละจึงว่ารักษาใจเจ้าของรักษา กฎเพื่อว่าเข้าใจกฎว่ามันช่วยส่งเสริมให้เราได้เห็นกิเลสเจ้าของ นะมันสิฝืนมันสิ บีบคั้นเห็นอยู่บ่ บีบคั้นเฮาทนบ่ได้อย่าเว้าก็โอ้ย กิเลสมันก็บีบเฮาบีบปะเฮาเว้า เมื่อมีเว้าในเว้าออกมาในปะก็เว้าในใจก็มีเห็นบ่จมในใจมุบมิบมุบมิบ คิดในใจนะ อดไว้สักก่อนเด้อออกกรรมฐานก่อนเด้อว่ากูสิ เจอแน่ว่า อดไว้ในใจอยู่เห็นบ่มันเว้าในใจจะได้นะ บ่เห็นอุบายว่าเออเพิ่นบ่ให้เว้านี่หมายถึงว่าคือเข้ามาถึง ความปรุงแต่งในจิตนั่นนะ ให้มันเงียบแม้แต่ในจิตก็ยังคิดปรุงแต่งอันนั้นอันนี้หลาย นั่นส่งเข้ามาถึงใจไปได้ เพิ่นเรียกว่าเก็บปะแล้วก็เก็บใจไว้นะเก็บ อารมณ์เก็บความรู้สึก ด้วยอาศัยสติสมาธิปัญญานี่อบรม เนี่ยระงับกิเลสที่มันสิปรุงแต่งขึ้นมา พอใจผู้นั้นบ่พอใจผู้นี้ อันนั้นแหละมันมันเห็นจิตที่ มันอยู่นิ่งบ่เปลี่ยนนั่นล่ะเห็นบ่มันวุ่นวุ่นปรุงอยู่ คิดแนวนั้นคิดแนวนี้ ที่เข้ากรรมฐานโอ้กูสิอยู่ได้บ่น้อยนะก็ปรุงไปเอ๊ะ คิดมาอยู่แล้วก็โอ้ยว่า มัน คือว่าจิตนี่มันต้องอาศัยอย่าง กฎคือศีลเห็นบ่พระพุทธเจ้าจังว่า ตั้งกฎขึ้นมาคือมีศีลนี่แหละอันนี้ก็คือศีลก็เป็นกฎนั่นแหละ เพื่อ ทำลายกิเลสอย่างหยาบ ธรรมชาติของ สัตว์โลกมันมันมักไหลไปใน ตามอำเภอใจเจ้าของตามความเคยชินเจ้าของก็คือมีกิเลสนั่นแหละ เลยอาศัยการอบรมใจด้วยการรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อ สร้างความเห็นให้มันเห็นโทษของความ หลง ที่เป็นตัวตนก็ย้อนกิเลสนั่นแหละ นั่นเลยเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดกรรมสร้างกรรมต่อไป เมื่อเฮ็ดกรรมเฮาก็ได้รับผลกรรมคือวิบากกรรม เจ้าของก็เป็นทุกข์แล้วเฮ็ดไม่ดีมานั่นแหละผลของกรรม ถ้าเฮ็ดความดีก็ได้รับสุขก็เป็นผลของกรรม แต่ก็คือว่าหั่นล่ะว่ากรรมก็คือเรื่องของสัตว์โลก เนี่ยถ้าผู้ที่เข้าใจใน ในในธรรมะว่าเป็นทางที่ออกจากกรรม เฮาก็สิมาให้ความสนใจในการประพฤติธรรม เพื่อพ้นจากกรรมการกระทำอย่างต่างๆก็เลยเป็นการปฏิบัติธรรมบ่แม่นเป็นการปฏิบัติกรรม เห็นบ่ว่างไป เฮ็ดความดีไป เฮ็ดคุณงามความดีไปสร้างบารมีไปแต่บ่มีเฮาในการเฮ็ดในการสร้าง เป็นการสร้าง เพื่อทำลายตัวตนทำลายอวิชชาความยึดมั่นถือมั่น การทำบุญก็เป็นการทำลายกิเลส เหมือนทำบุญแล้วก็ยึดบุญ ทำบุญเพื่อละ ความยึดมั่นว่าของเฮา สร้างไปเห็นบ่บุญก็เฮ็ดได้หมดแหละบุญ มีความเมตตาต่อกันมีความ เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แผ่เมตตาไปก็แผ่ความดีหั่นล่ะ เนี่ยแผ่ความ เนี่ยเห็นอกเห็นใจกันนี่ว่าเอ้ยใจเขาใจเฮา มันสิมีความเข้าใจ มันจึงสงสารเดียวอยู่นำเดียวด้วยความ เนี่ย เข้าใจแหละว่ามันเป็นทุกข์เราจึงบ่มีการเบียดเบียนกันก็อยู่ในศีลนั่นล่ะ บอกการดำเนินชีวิตเฮาก็สิไปในทางที่ว่า มีความเห็นคือเดียวเฮาก็สิอยู่นำกันแบบสงบร่มเย็น ให้อภัยกันได้ นะถ้าผู้นั้นมีจิตสำนึกที่ สิแก้ไขนอกจากว่าผู้นั้น บ่มีความ สำนึกเฮ็ดผิดแล้วก็บ่ยอมรับผิดเออมีแต่ว่าเจ้าของถืออันนี้ก็ อันนี้มันก็เป็นลักษณะของพวกที่ดื้อนะดื้อต่อธรรม มันดื้ออย่างกิเลสนะแล้วมันดื้อด้าน กิเลสมันหน้าด้านคือหลวงพ่อมันว่าหน้าด้านนะกิเลสเนี่ย เอาแต่ใจเจ้าของเออ เจ้าของถือหมดผู้อื่นผิด นี่ลักษณะ นะถ้ามันถืออีหลีก็ เออบ่คือบ่ยึดนั่นแหละ นะมันก็มีการผิดพลาดแน่ถือแน่ในการ อยู่กับคนเนี่ยบางเทื่อเฮาเฮ็ดไปถืออยู่บางคนก็มองว่าบ่ถือก็มีได้เห็นบ่เออ คือคือคือพระพุทธเจ้าเทศน์ธรรมะนี่ล่ะเห็นอยู่บ่ บางคนก็ว่าบ่ถือบ่บ่แม่นดอกจักเทศน์หยังจักเว้าหยังจักสอนหยัง มันก็มีความเห็นที่แตกต่างกัน เฮาสิมองว่าเฮาว่าเฮ็ดถือแล้ว ทุกคนต้องยอมรับหมดมีแม่นดอกก็มันอยู่ในสติปัญญาแต่ละคนที่สิ เข้าใจในระดับใด ในการเผยแผ่เผยแผ่คำสอนคือกันแหละมันก็มีหลายระดับธรรมะ การที่เฮามาฟังมารับรู้บางเทื่อเฮาก็อาจสิบ่เข้าใจก็อาจสิบ่ศรัทธาก็ได้ บางเทื่อเฮาเข้าใจเฮาก็เกิดศรัทธาก็ได้มันก็อยู่ในตัวเฮา ในการพิจารณา แต่หน้าที่ของพระหน้าที่ของ เนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเข้าใจแก่นนะนะเออเพิ่นก็สิหยิบยื่นแก่นให้ คือคือ คนไปหา ไม้ในป่าแม่นบ่เขาเยอะไปเอาแก่นแต่เขาเข้าใจผิดว่าเออ กิ่งไม้เบื่อไม้หั่นล่ะคือแก่น เออในสังเพิ่นก็ตัดต้นไม้แล้วเพิ่นก็ตัดเอาแต่กิ่งแต่ใบอันนี้แหละแก่นว่า บางคนก็ไปเอา สะเก็ดมันเอออันนี้แหละคือแก่น บางคนก็ไปเอา เปิ้ เออว่าเป็นแก่นบางคนเอากระพี้นะแต่ผู้ฉลาดผู้เข้าใจ ว่าเออแก่นคือหยังแม่นบ่เขาก็ไปเอาเขาก็เอาอ้อทิ่มแหละกิ่งใบ เปิ้เอาแต่แก่นมานี่แหละผู้ฉลาด ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เปรียบเสมือนแก่นสาระในพุทธศาสนา เออบุญการทำบุญเพื่อหวังลาภสักการะเพิ่นก็เปรียบเสมือน กิ่งใบนะมันบ่แม่น แก่นได้เออที่เฮามาประพฤติปฏิบัติธรรมพระบางรูปมาประพฤติปฏิบัติธรรมโอ้ได้รับสักการะหลายได้กุฏิหรู มีคนถวายปัจจัยหลาย เพิ่นก็ว่าโอ้ยนี่แหละ ศาสนา พุทธ เฮ็ดบุญนี่แหละได้แก่นและได้ได้อันนี้แหละเนี่ยคิดว่ามันเป็นแก่นอันนี้แหละเห็นบ่ ที่จริงมันคือใบ คือกิ่ง เออ บางคนก็มารักษาศีล ก็คิดว่าอันนี้แหละคือแก่นเห็นบ่ จิตใจสงบโอ้ยมีได้เฮ็ดบาปเฮ็ดแต่บุญข้าน้อยรักษาศีลบริสุทธิ์ข้าน้อยโอ้ยนี่แหละว่าเพิ่นว่านี่แหละคือแก่นพุทธศาสนาอันนี้ก็มีแม้นี้ ยังยังเป็นร่องลงไป บางคนก็มาทำสมาธิได้สมาธิก็คิดว่านี่คือแก่นยังมีแม้นี้เห็นบ่ ยังเกิดอยู่เห็นอยู่บ่ <laughs> เกิดเป็นพรหมมันดิ ยังมีแม้นแก่นแท้บางคนก็มาติดอยู่ในปัญญาคือมีความรู้ในทางธรรมมีความเข้าใจใน สังขารหมดเที่ยงแต่ก็ยังยึดในปัญญาเจ้าของว่าเจ้าของรู้ธรรมะ ยังมีแม้น เอ้าเอียงคือแก่นสบัดเนี่ย ความพ้นทุกข์ความหลุดพ้น การละขันธ์ห้านี่เด้ศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อ ถอนอุปทานขันธ์นี่คือแก่นคือบ่ทุกข์ ปฏิบัติเพื่อละกิเลสอาสวะ เครื่องเศร้าหมองของจิตใจ ถอนอุปทานขันธ์ได้แหละมันก็หมดทุกข์อันนี้แหละคือแก่นเนี่ยเฮาเข้ามาในพุทธศาสนาเฮาเข้ามาในวัด ก็ต้องมาเรียนรู้เอาแก่นเอาสาระ มีแม่นเอากิ่งเอาใบแม่นบ่เหมือนคนก็ไปตัดไม้เนี่ย อันนั้นแหละต้องศึกษาเห็นบ่คันบ่ศึกษาเฮาก็เอา มาเอาแค่ใบแค่กิ่ง ไปตัดต้นไม้ พัดเอา เอ่อไปเอาแก่นมาเด้อเจ้าเด้อบ่มีผู้รู้บ่ไปเอาแก่นเจ้าของพัด ไปเอาแค่กิ่งแค่ใบมาเอ้ามันคือเอาแค่กิ่งแค่ใบมาเพื่อเพื่อเอาแก่นมา จักแล้วบ่ฮู้นี่แล้วว่าแก่นคือหยังเห็นบ่ คือการคนเข้ามาใน วัด มาทำบุญก็คิดว่าเป็นแก่นมารักษาศีลก็คิดว่าเป็นแก่นทำสมาธิคิดว่าเป็นแก่น มารู้ธรรมะ เว้าธรรมะเป็นเออเนี่ยก็ยังมีแม่นแก่นได้ ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์กันนะผู้นั้นล่ะเข้าถึงแก่นแท้สาระแท้จริงของพุทธศาสนา สิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนคือเรื่องนี้ล่ะ อันนั้นเฮาเข้ามาในวัดเฮาเข้าใจแก่นสาระที่แท้จริงของพุทธ ส่ำใดวะมัวแต่ทำบุญบ่โอ้ยอันนั้น ทำบุญเด้อโยมเด้อวัดนี้ เงอแห่กันไปทำบุญแห่กันไปรักษาศีลวัดใด มีการจัดปฏิบัติธรรมก็แห่ไป แห่ไปนั่งสุดข่าวก็เสพว่าเจ้าของเป็นผู้รักษาศีล แห่กันไปทำสมาธิได้สมาธินะ นี่แหละ แต่ก็บ่แม่นว่ามีดีแล้วก็ดีเออเนี่ยนี่ในนี้แหละเฮาก็ไม่ รักษาศีลแม่นบ่มันก็ต้องให้มีการให้ทานแต่เข้าใจว่าเออทานเนี่ยคือ เออมันคือสะเก็ดคือใบคือกิ่งโย รักษาศีลก็ยังคือ สะเก็ด เออ สมาธิคือเปลือก ปัญญาคือกระพี้แก่นสาระที่จริงคือการหลุดพ้น แต่ก็แต่เฮาก็ต้องอาศัยแม่นบ่อาศัย เออกิ่งใบทุกเมื่อแหละต้นไม้มันก็ได้แม่นบ่ต้องมีครบหมดนั่นแหละเออมันจังเป็นต้นไม้เป็นแก่นได้มันก็ต้องรักษากิ่งใบ ต้องให้ทานต้องรักษาศีล เออ เนี่ยต้องพิจารณาให้เกิดปัญญาต้องมีสมาธิ เออมีแม้นว่า โอ้ยบ่ให้ทาน บ่รักษาศีลมีแต่เพ่งเจริญสติเอ้ามันก็ <laughs> เด่นเดียวมันแหละอยู่ในต้นเดียวนั่นล่ะ มันต้องอาศัยต้นไม้ เออพึ่งพากัน มันจึงได้แก่นมาต้นไม้ก็อาศัย รากเป็นบ่ใบปรุงอาหารนี่ เราก็ต้องพิจารณาให้เห็น เหตุปัจจัยต่างๆ เอ้าแม่พามเตรียมตัวกับพระรับอาหารเนาะ นะเอามาเรียนรู้ให้เข้าใจ นะ พื้นฐานการทำบุญทำทานมา ให้ละความตระหนี่ถี่เหนียว รักษาศีลก็คือการรักษาใจเจ้าของแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเส้นทาง เป็นการสร้างทางให้เจ้าของมาสู่ความหลุดพ้น แม้นว่าเอาแค่บุญเอาแค่ศีลเอาแค่สมาธิ แค่ปัญญา ความหลุดพ้นก็คือการมาเบิ่งเจ้าของ การเรียนรู้ธรรมชาติกายใจนี่แหละ ธรรมะก็คือความจริงที่อยู่กับเฮา ความจริงคือกายความจริงคือใจที่บ่แม่นเฮา ที่บ่แม่นเฮานะเออ นี่แหละต้องพิจารณา อาศัยสื่อกระตุ้นอาศัย การศึกษาเรียนรู้ เอาไปพิจารณาเบิ่งนั่นแหละน้อมเข้ามาสู่ใจเจ้าของ โอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ใจ เมื่อเข้าใจเขาก็เห็นแล้วว่าเออมัน ปฏิเสธบ่ได้ความจริงนี้ เนี่ยใดความจริงก็คือความจริงเนาะ มันบ่มีการเปลี่ยนแปลงอหย่างใดความจริงก็คือมันบ่เที่ยงกันละความจริงบ่แม่นตัวตนนั่นล่ะ เออ นี่แหละเรื่องที่ว่าเราต้องแก้ไขสำคัญที่สุดคือเรื่องใจเจ้าของนั่นล่ะที่มัน ยังมีเห็นถือตรง มันว่าแก่นก็คือใจเจ้าของ เนี่ยเรื่องของใจนี่แหละที่สำคัญเป็นว่าครูบาอาจารย์มันก็พุทธะก็คือเรื่องของจิตใจ ธรรมชาติของใจที่นำพาไปเกิดกับเรื่องใจ นะร่างกายมันก็เปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆเห็นบ่ไปตาม ภูมิของจิตของใจ สร้างนิสัยเนี่ยใดให้เจ้าของเจ้าของก็ไปตามภูมิจิตนะเนี่ยภูมิจิตที่มีกิเลสกิเลสหนาคือคือเฮ็ดบาปโสเนี่ยนี่มันก็ไปตามภูมิจิตก็คือนรกแม่นบ่ ภูมิของเปรตก็คือ ผู้ที่มีความโลภหลายนะลักษณะของเปรตก็คือผู้หิวนะเปรตนี่คือคนหิวคนหิวในรูปในเสียงในกลิ่นในรส เฮ็ดใดจังสิได้มา หิวหลายก็เลยลักขโมยเขาลักษณะของเปรต คือหิว ก็เลยตายไปก็เลยเป็น เห็นบอกที่เขาว่าปะโถลูกเข็มนะ นั่นแหละมันหิวมันกิน น้ำลายกิน ของสกปรก ตามส้วมตามเอียงเขาท่วมทิ่มอะไรเนี่ยเปรตใส่กรรมไป เนี่ย มันก็ดีขึ้นกันได้มันบอกนิทานชาดกพุทธเจ้าเราอดีตชาติเพิ่นเพิ่นก็เคยเกิดเป็นเปรตได้เออเป็นมาเมดได้พระพุทธเจ้าก็ได้ เออ เป็นหมูเป็นหมาเป็นนก เป็นอีหยังมาเมิดตกนรกก็เคยตกนรกมา เห็นบอกสมัยเพิ่นเป็น เตมีใบฮะเพิ่นก็ยังระลึกชาติได้ว่าเพิ่นเคยตกนรกมา สามหมื่น ปีบ่ เนี่ยแหละ บ่มีเพื่อผลใดโยมการเวียนว่ายตายเกิดนี่โอ้ เดี๋ยวก็เกิด อยู่ในนรกเดี๋ยวก็เกิดอยู่ในสวรรค์เดี๋ยวก็เกิดมาเป็น พระเจ้าจักรพรรดิเป็นเศรษฐี เป็นหยังก็เปลี่ยนมาหมดแล้วล่ะ แต่ก็ตายคือก็เปลี่ยนแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดอีก มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี้ ความบ่เข้าใจ นะ การที่สิมาถอนความเป็นเฮาอ๋อนะมันมันเลยบ่ มันเลยมีเฮาไปตลอดนะมีความรู้สึกว่าเป็นเฮาที่ต้องมีความสุขกับอันนั้นอันนี้แล้วก็แสวงหาพอบ่ได้ดังใจมันนี้มันมันเกิดอารมณ์ไปหมดเผลอไปทำบาปก็เลยตกนรกนะก็มี เห็นบ่ เนี่ยชีวิตมันวนเวียนอยู่ในนี้และบัดบัดนี้เฮาเกิดมาบ่เจอซื่อธรรมะ บ่เจอซื่อที่จะสอนให้เฮาได้รู้อุปทานขันธ์เฮาก็หลงเป็นตัวเป็นตนคือเก่า ไปไปนับถือศาสนาอื่นเขาก็แม้นอยู่เขาสอนให้ทำความดีมันก็มีตัวตนในการทำความดี เห็นบ่แล้วก็เกิดคือเก่าหั่นแหละเพราะว่ายังมียึดยังมีอุปทานขันธ์อยู่ เนี่ยที่ทำความดีก็ดีอยู่แต่มันก็เป็นเส้นทางของสัตว์โลก คือยัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นเทวดาก็มีความสุขแต่ก็เทวดาก็ตาย มีแม้นว่าสิยืนยาว ก็ยืนยาวอยู่หั่นล่ะแต่ว่าไปอยู่อีหลีมันก็แป๊บเดียว คือบางเทื่อครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิเห็นอยู่บ่แป๊บเดียวคือแจ้งไว้แท้นะ คนเพิ่นว่าโดนได้ได้แม่นบ่มือหนึ่งเจ็ดมือนี่เพิ่นนั่งสมาธิสมาบัติเนี่ยเพิ่นนั่งแป๊บเดียว เออมันได้สมาธินะ นั้นอายุที่เฮาไปอยู่อีหลีนี่มันแป๊บเดียว ความว่าเป็นเทวดาก็ได้ ที่มีบอกมาเป็นมนุษย์นี่ก็ได้บ่ได้ดน ร้อยปีพอ ฮอดอยู่ว่าร้อยปีบัด มือหนึ่งมือหนึ่งก็ดับไปหายไป เนี่ยและสำคัญคือเฮาบ่ได้ศึกษาชีวิตมันก็เลยหลงยึดเป็นเฮาไปเรื่อยๆนี่แหละมันสำคัญหม้องนี้ล่ะ แล้วมันก็สิหลงต่อไป ฉะนั้นจึงว่าเฮานี่โอ้โอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์เจอพุทธศาสนา ได้โอกาสเข้าวัดเข้าว่ามาก็ครูบาอาจารย์ก็พยายามถ่ายทอดสิ่งที่มีประโยชน์ก็คือแก่นสาระที่แท้จริง เพื่อเฮาได้ศึกษาเรียนรู้เดียว การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันบ่สิ้นสุดถ้าเฮาบ่มาถอนอุปาทานขันธ์ มันจึงเพิ่นจึงว่าโอ้มันมีเส้นทางออกจากการเวียนว่ายตายเกิด คำเว้าที่ว่าภิกษุภิกษุณีเนี่ยนี่เออก็คือแปลว่าผู้ที่เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด เพิ่นจังออกบวชมาเป็นภิกษุภิกษุณี เป็นผู้สนใจในธรรมะ เพื่อมาปฏิบัติธรรมเพื่อละกิเลส นั่นแหละเฮาก็เข้าใจจุดประสงค์ของพุทธเจ้าเฮาก็เดินตามรอยบาทพระศาสดาตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น เพิ่นพา ดับทุกข์เฮาก็มีความเห็นว่าโอ้หลวงพ่อพาข้าน้อยไปนิพพานข้าน้อยก็บ่บ่ไปทางอื่นแหละเนี่ย ละกิเลสละตัวกูนี่แหละ บ่หาเรื่องกับสิ่งปรากฏนี่แหละสิมีสติ สิน้อมฟังธรรมเอามาน้อมใจเจ้าของให้มันเห็นในทาง ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ชี้ทางให้ ฟังไปเรื่อยๆแล้วอาศัย มันปัญญามัน ยังบอกเข้มแข็งเนาะเฮาก็อาศัยซื่ออาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็น เป็นคอยประคองไปเออเห็นบ่ อินทรีย์มันอ่อนคือมันขาดสติแน่ก็อาศัยฟังเทศน์ฟังธรรม นี่แหละจังว่าหลวงพ่อมันจึงเน้นการฟังธรรมเป็นเครื่องกระตุ้นจิต ฟังเทศน์ไปนำเฮ็ดงานไปนำมันก็ ได้คิดไปนำมานะเออ เนี่ยแหละอาศัย สังขารภายนอกเออมาสอยปรุงแต่งให้เฮาได้น้อมไปในทางธรรม เพราะว่าเฮายัง คิดเองบ่ได้เด้เนาะมันก็ต้องอาศัย ผู้มีปัญญามาคอยประคองยังย่างไม่ได้คือเด็กน้อยคือเฮาเว้าหั่นล่ะ ต้องซอย ผู้นั้นจับเนี่ยคือถีบจักรยานนี่แหละง่ายๆเนาะต้องมีคนจับครึ่งไว้ก่อนข้างหลัง เออ คอยประคองไว้ถีบให้มันได้มัน ตั้งให้มันได้คือตั้งสติให้มันได้อะนะเมื่อประคองจักรยานได้ตั้งสติได้มันก็ไปแล้วบัดนี้มีกำลังฝึกฝนได้แล้วก็ สติอัตโนมัติแล้วก็นั่นแหละเปรียบเสมือนเฮาถีบจักรยานเปลี่ยน เมื่อมีความเข้าใจในธรรมะมีสติสมาธิปัญญาอัตโนมัติ เห็นอย่างเฮาก็ สักแต่ว่าเห็นแค่สิ่งปรากฏนั่นเดียว มันเกิดมันดับโอ้เข้าใจ เข้าใจสังขารมันคิดปรุงแต่งไปมันก็ทำงานของเขาไป แต่เฮาสิบ่รวมไปเป็นสุขเป็นทุกข์ในสังขาร เนี่ยมันแยกเปลี่ยนโยมแยก เพราะว่าเข้าใจฮะล่ะเพราะการศึกษาฮะล่ะ เนี่ยจังว่าศึกษาธรรมะกับศึกษาตัวเจ้าของศึกษากายใจนี่แหละ สิพ้นทุกข์ก็มาเรียนรู้ในกายในใจ มันบ่ได้เรียนรู้ใน เออมองอื่นดอกดินฟ้าอากาศเขาบ่ได้รู้เรื่องนำดอกเขาคือธรรมชาติหนึ่ง ถ้าเข้าใจธรรมชาติกายใจมันก็มันก็เข้าใจธรรมชาติโลกนี่แหละ เขาก็ดำเนินไปตามเหตุปัจจัยเขาโลก แดดตะเงียนมันตกมันขึ้นมันก็ตกมันตามธรรมชาติเขามีมืดมีแจ้งไป เกิดดับเกิดดับไป เพราะฉะนั้นธรรมชาติของผู้มีธรรมะมันก็สิเข้าใจธรรมชาติโลก บ่ได้เห็นว่าโลกวุ่นวายดอก บ่ได้เห็นว่าโลกนี้มันเฮ็ดความเดือดร้อนอีหยังให้เฮาดอก เห็นแต่ว่าเจ้าของยังโง่ยึดในโลก เพราะว่ายึดในโลกก็ยึดตัวยึดตนเจ้าของนี่แหละ ปรุงแต่งไปในทางที่เสพสังขารกันอยู่ นั่นแหละจังว่าเฮาเข้าใจ แก่นสาระในพุทธศาสนา มันคือเรื่องของการปฏิบัติธรรมดับทุกข์ มันบ่แม่นเรื่อง การได้เฮ็ดหนังเนี่ยได้ลาภสักการะเนี่ยคนสิยึดมองมองนี้หลายนะเออมองว่าโอ้ยเพิ่นบุญบารมีหลาย มันบ่ธรรมดา เออมีลาภสักการะ หลายเป็นผู้มีบุญว่าเศรษฐีเขาแห่งรวยแต่ไม่มันบ่ เขาคือยังทุกข์อยู่เขายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ นั่นแหละเฮาบ่เข้าใจเฮาก็สิมองไปในทางที่ว่าเอาบุญเป็นแก่นเอาศีลเป็นแก่นไป รักษาศีลจิต บ่ทำบาปแล้วก็ว่าเจ้าของดีนี่ก็ดูถูกผู้อื่น มันสิมีการดูถูกผู้อื่นอยู่เด้เออการทำบุญก็ได้แม่นบ่ทำบุญน้อยทำบุญหลายได้บุญน้อยได้บุญหลาย รักษาศีลก็โอ้ยผิดศีลข้อนั้นผิดศีลข้อนี้ เออสมาธิก็โอ้ยขั้นใดน้อคือบ่สงบน้อได้บ่ได้เป็นสุขเป็นทุกข์กับการปฏิบัติ เนี่ยแต่ว่าเฮาเข้าใจแก่นเข้าใจสาระ ในการปฏิบัติ มันก็สิเห็นว่าโอ้มันก็ มันเป็นแค่บันไดเข้ามาสู่ความหลุดพ้นมองนี้เออการ การเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา การทำบุญก็มีแม้นไปยึดบุญบัดนี้ก็ทำไปแหละ รักษาศีลไปตามกฎระเบียบก็เป็นการง่าย มันนี่มันสิบ่เคร่งเครียดเด้เออเพราะเฮาเข้าใจจุดประสงค์แล้วว่า มันบ่ได้แม่นเรื่องที่ว่า เฮ็ดมีใดนะเพราะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นมานี่ก็คือเพื่อตัวตัวเฮาเพื่อสัตว์โลกที่จะดำเนินไปในทางพ้นทุกข์เพื่อเจ้าของสิพ้นทุกข์เพื่อความสุขของเจ้าของ มันสิเฮ็ดบ่ได้บ่แม่นบ่ มันจะทุกข์อยู่นี่แนวนี้แนวนี้บ่ครับสอนเจ้าของด้วย เออโอ้ยรักษาศีลบ่ได้เอ้ามันก็ทุกข์อยู่ในนี้แหละ ก็แนวแนวทางรักษาศีลก็คือแนวทางที่จะให้เจ้าของดี เจ้าของเป็นคนดี บ่อยากเป็นคนดีบ่อยากเป็นบ่อยากเป็นสุขบ่อยากตกนรกบ่ บ่เจ้าของแหละ เออ บ่จะรวยบ่ ก็ให้ทานแหละเนี่ย ก็ทางความดีไปแหละแผ่เมตตาไปแหละอย่าไปโกรธไปแค้นเขา เออ เป็นยักษ์สินี่บ่ไปโกรธนะมันก็เป็นยักษ์แหละ อย่าเป็นเทวดาก็มีจิตใจดี เฟื่อ นี่เป็นพรหมกับแผ่พรหมวิหารสี่มันบอกเมตตาแผ่เมตตา วางเฉยขอสุดท้ายก็ได้อุเบกขาต่อทุกสิ่งทุกอย่างซอยเหลือเขาแล้วเขาบ่ซอยคืนก็เอาเรื่องของเขาเห็นเนาะ นั่นแหละหน้าที่ของ ผู้ปฏิบัติธรรมก็คือทำความดีตัวเดียวผู้อื่นเขาสิคิดแนวใดก็เรื่องของแต่ละคนไป เป็นเรื่องเฉพาะตัวแหละ สุขทุกข์ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัว กิเลสลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็เรื่องเฉพาะตัว ครูบาอาจารย์ก็แค่แนะนำแนวทางการประพฤติปฏิบัติเฮาก็เอาไปแก้ไขใจเจ้าของ ให้มันจบ ให้มันเมื่อตัวตนนั่นแหละ อ้าวอาตมาฟังสำนี้ละอ้าวสาธุ